ได้จ้า ได้เลยไหม
วิธีทำปลาใหญ่กับปลาเล็ก มันก็เหมือนกันเลยแค่มันตัวเล็กกับตัวใหญ่หรอก
ตรงไหน
เออ
เหมือนกันตรงไหนก่อน
เหมือนกันดี
จากเลยค่ะไปของน้อง
เอาตัวใหญ่มึงทับวัวมันนั่นมา
มา กูรับวัวใหม่ก่อน
แกก็แหละแกก็แหละแกมีลอยละ
พี่เบียร์นี่น้องตามตาเต็มนิ้วเห็นไหม ไม่เอาเนี่ย
เฮ้นิวด้วนด้วน เฮ้เย่ง
ถ้ามึงไม่เล่นกับพี่เบียร์ไม่ว่ามึงบายนะ
เฮ้เฮ้วันเย็นเราไปกินก๋วยก๋วยก๋วยเตี๋ยวเรือว่า
นี่นะก๋วยเตี๋ยวเลียด
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่มาละตรงนั้น
ที่ไหน
ตรงนั้นที่กลางกอเมียนเอามา
ไม่อยาก
แปดแปดสิบเก้าบาทกินฟรีไม่อั้น เอามา
พวกกาวมาไอ้นู้นมึงไอ้เกลียวเบียร์กูลาเว้ย
แปดเก้า ของคนแค่แปดสิบเก้าบาท
เออมันอีจอเนาะ
มาเบอร์เก้าของคนไทยฟังกลางนาเนาะ
อ๋อคนละเจ้า
ไม่รู้มันเขียนในนั้นแปดสิบเก้า
เดี๋ยวดักของน้องจะไปแลมคนไม่บายแลมน้องน้องบายดี
มันมีข้าวกันมาไหม
น้องต้นห้าล้าน กุ้งทะเลจ้าสวยมาก
มันมีก๋วยเตี๋ยวมันก็มีอะไรเลยวะ
พี่เบียร์ของน้อง
มีนมหวานก็มี
ไปไปไหนก็ไป ดังรากันเด้อ
แปดสิบเก้าบาทไหมเนาะ
กุ้งเล่นี่ต้องรอยใหญ่ต้องรอยจางแกงทะเลสวยสดงดงามมารามแท้เลยตะลึงเลย
เอามาไปมาไปมา
ไม่ไป เดี๋ยวตาเล็กก่อนน้ำเงี้ยชวนตอนนึไม่เหนื่อยด่า
จึงจะจนตอนเหนื่อย
ชวนตอนเหนื่อยไปพี่
อ๋อต้องนี่วิธีการทำปลาตัวใหญ่นะคะ หาอะไรบนรับวัวเมือนกันนั้น
ไม่เหมือน
ควาย
งัว
ช้าง ช้างเจ็ด เห็นมามันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนกัน
ชอบกับมีดเหมือนกันมั้งวะ
กุ้งทะเลมาจ้าช่วยตัวมึงอากาางเด็กไอ้เม็ดหนักเมียลบบาน ห้างแดงกับปลานี่ในเม็ด
มาเดี๋ยวกูไปเจอรถลาว
ห้างแดงกับปลานี่ในเม็ดหัวอยู่นี่ ปลานี่มันไรวะ เนี่ยดังนะหนู
ถึงนู้รอรอนรอมก็ไม่ให้มีเออรอนไต เลยรอนบ้าไปเลย ตัว
เดี๋ยวต้องมามาไม่ลืมโบเรา
ไม่ลืมเบื่อในน้องเราบอกว่าแม่รอมว่าแม่กี่กันน่ะ ขั้นเดียวแสดงว่ารมขั้นนูของเรา น้องบ้าวยกรมขั้นนูมาเทียบในนี่เลยนะ
มึงรอแล้วไม่เหรอมึงรอแล้วไม่
นี่กูรอนมานี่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 
ไม่รอ
ขั้นหลังว่าแม่ลูก
ถึงไหนอะดักตัวเร็ว พี่ก็ รอย
นาง
พี่ราแต่ว่ามึงแกงกันแกงกินกี่บาท
จินริบบาท
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบได้ได้หกสิบบาท
เออ
ถ้ามึงเจอไปรวย ขาดทุนได้กำไรได้ที่
กาตุนเลยเว้ย ได้เนาะ อีเรียกมันนะเลยมันไปอยู่ไหนเลย มาจินรามริบอยู่อันนะตารามริบอ่ะ ตามโอกาสสองมา
กี่จริง ทำไม่ได้ไหม
ได้ถึงเครื่องแกงลาวเออต่อ
ลึกกว่าดี ถ้ากินน้ำที่ได้กี่บาท
แต่กูไม่ได้แกงรอยลาวเลยแกงเป็นโล่หนูเลยอ่ะมึงจอดมาโอเค
อ่าโลมันยิงก้าขึ้นมาก็เบื่อเลย
ไม่ตัดตุนปนีเลยกระตัดนึงกับมึงไอเลือกกูจอกร่องชิน
ไว้เริ่มใจลาล่ะ ก็มึงเริ่ม
กับมึงใกล้สาวตุนตา
กระพงท่าลาลอยไม่ปั๊มเบอร์กับมึง แคบลัง จะได้กินนี่นะได้ค่ะที่รัก
กับกูนี่
กับมึงอะไร จะได้ไอ้นี่สามร้อยยี่หนอสามร้อยพอ สามร้อยยี่ห้าบาทสามร้อยพอจ้าที่รัก ทำไหมน้องทำไหม คือเอาอะไรดี ไอ้นั่นจานละร้อย
แปลงแปลงแปลง
เก่งนี่นะอย่างน่ะ
เจงันไม่อันไม่ไม่มันไม่เละติดโดก
สองร้อยสองร้อยยี่สองร้อยเต้สองร้อยยี่พอ
อันนี้อันว่ากลุ่มว่า
สองร้อยยี่ไอ้นี่ถ้วยบาแต่ว่าเดี๋ยว
อันนี้กลุ่มว่าร่ำรวยกันนะ
สามร้อยยี่ครับ
ไอ้นู่ข้างเดียว
ไอ้นั้นโลสองร้อยหกสิบบาทเลือกได้หมดเลยค่ะที่รัก เลือกได้หมดเลย
แต่นู่มันใหญ่ว่า
เออนี่มันได้ไม่ได้หรอกแต่จบเลยแต่ว่า จะเอาอะไรมั่งกุ้งทะเลจ้านี่โลหนึ่งร้อยสี่สิบหมดจานนี้เลย
อ่าน้องโอเคโอเค
ปลากระพงเลือกได้นะคะ ที่รักเลือกเลย
ฮะ
ได้ จานละร้อยค่ะคุณหมีจานละร้อยจ้า
เรามาเนี่ยมาเลยตะกี้ก่อนก็ได้
ได้ที่รัก